ข่าวลือ Tom Holland อาจจะไม่ได้แสดงต่อใน Spider-Man 4 เรื่องนี้เกิดจากมีความเป็นไปได้ที่จอห์น วัตส์ ผู้กำกับ Spider-Man เวอร์ชัน Tom Holland ทั้ง 3 ภาค อาจจะไม่ได้มากำกับต่อในภาคที่ 4 และอาจจะได้ดรู ก็อดดาร์ดเข้ามากำกับแทน จากการที่จอห์น วัตส์ ตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาทำ Spider-Man ภาคต่อ ซึ่งก็ยังไม่มีเหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไมถึงตัดสินใจเช่นนั้น แต่ข่าวลือนี้ ก็ถือว่าค่อนข้างสอดคล้องกับข่าวลือก่อนหน้า ที่ว่าอาจจะมีการปรากฏตัวของ Daredevil ใน Spider-Man ภาค 4 และตัว Drew Goddard ที่อาจจะเข้ามากำกับ Spider-Man ภาค 4 นี้เอง ก็เคยเป็นคนเขียนบทใน Daredevil ที่ฉายใน Netflix มาแล้ว ทั้งยังเคยมีส่วนร่วมในการเขียนบท Avengers Age of Ultron มาก่อนด้วย ทุกอย่างก็เลยดูค่อนข้างลงล็อกกันพอดี แม้ข่าวลือนี้อาจจะสร้างความช็อกให้แก่แฟนๆ Tom Holland อยู่บ้าง แต่นี่ก็ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามจะได้ไม่พลาดอัปเดตต่อๆไปนะ